Usually I don't put food on the porch because they come on the porch and they eat.
อ่า
One came early this year, but she was an albino. She's all white.
What
Skunk.
the food
Huh?
he eat?
Oh, I put cat food up for the cat.
A cat food? They eat cat food?
Yeah, I got. Yeah, they eat anything there.
Ah,
I put cat food for the cat.
I never saw the real one.
There's always cat that comes and eat.
Ah.
So now I only put it in the winter time because they sleep in the winter time.
Ah.
So in the summertime, I'll put some if I see the cat on the porch. I'll come and give him some, then pick up the
Where did they live
They're everywhere.
now?
Mostly they're down those woods there.
Everywhere? Ah.
Yeah. They can live anywhere. They make holes in the ground. Like winter time, that's where they sleep, holes in the ground.
อ่าฮะ
So when it rains too much, they come out of their hole.
อ่าฮะย่าเขาพูด ถึง
Because water goes in their hole.
ย่าเขาพูดถึงตัวสกังค์เขาบอกว่ามันจะชอบ
Yeah, those dogs are
ขึ้นมาตรง
but they don't last long.
ระเบียงบ้านเขาเขาบอก เขาก็ เลยว่าบางทีเขา
They're really beautiful, but they don't last long.
ก็ให้อาหารแมว มันก็จะกิน อาหารแมว
That's going to be the season, yes.
บางทีแมวมาก็
Those two chairs?
สู้กันกับแมวก็มี อ้าวไปไหนกวินไปไหน
Those two chairs are you
ไปไหน โอ้ย He go to get his bike. โอเคมามิมามิไปใส่รองเท้าก่อน รอแป๊บหนึ่งมามิไปใส่รองเท้าก่อน เอา เอาแล้ว เอาแล้ว วิ่งไล่ วิ่งไล่ชาลี <laughs> No more Charlie. No more Charlie. อ้าวร้องทำไมลูก ปาปาอยากเล่นกับชาลีเหรอ ปาปาปาโอ้ไม่ไม่ชาลีเข้าบ้านแล้วลูก ไม่ต้องให้ชาลีออกมา อ่ะไปไปไปเล่นกับชาลีในบ้าน ไม่ต้องให้น้องออกมาไม่ต้องให้ออกมา อยากให้กวินอยากให้ชาลีออกมาวิ่งข้างนอก ย่าเอาขนมรอจบ <laughs> ไม่ออกมาแล้วล่ะ <laughs> กินขนมดีกว่า ไม่ต้องออกมาแล้วลูก เอาชาลีออกมาแล้ว กวินอยู่ไหนชาลีจะหนี
You can ride that.
<laughs> ยังไม่รู้ตัวว่าชาลีออกมานอกบ้านแล้ว อ้าวไปไหนอะไรอ้าว ออกมาได้ข้างนอกเอารู้อีก <laughs> รู้ว่าชาลีอยู่ข้างนอก โอ้ย ดู ชาลีมันก็รู้นะว่ากวินอยากเล่นกับมันอ่ะดูนี่มีวิ่งแล้วไม่วิ่งหนีด้วยนะ เนี่ยมาทำเป็นนั่งรอ นี่ทำเป็นนั่งรอเอาเดินตามอีกเดินตาม พอกวินไม่สนใจดู นี่ ดูชาลีนะ มันรอให้กวินมาเล่นด้วย ดู นี่พอกวินไม่สนใจนะ พอกวินไม่สนใจนางก็นี่กวินดูชาลี
No, fix it.
นี่ ดูชาลี
You want to try it?
Fix it.
อ้าวย่าก็เอาไอติมมาล่ออีกแล้ว
Fix it. Yeah.
อ้าวอะไรล่ะลูก
You want to try it?
โอ้ย <laughs> thank you ยัง
Thank you.
ขอบคุณ ครับ
You like it?
ชอบครับ <laughs>
You know what it is?
Oh,
Want one?
it's made from fresh banana.
Want one?
No, no, no. Thank you. It's okay. ไม่รู้จักซะแล้วว่าไอติมมันทำจากกล้วย จะไปไหน จะไปไหนลูก ไปไหน นี่ ตอนเช้าเมื่อเช้านี้อากาศประมาณ9องศา ออกมาข้างนอกไม่ได้เลยค่ะ หนาวมาก นี่มันเย็นแล้ว ตอนนี้น่าจะประมาณ20ได้แล้วก็แดดกำลังดี ก็เลยพากันออกมาปั่นจักรยานแล้วก็นั่นแหละเล่นกับแมวดูแมวนะ ดูความเยอะของมันนะทำเป็นเล่นตัว ดู ที่แท้ก็มารอให้กวินเล่นด้วยทำเป็นวิ่งหนี
Good now?
อ้าวย่า ก็กินไอติมกับหลาน
Sit down and swing with Grandma?
<laughs> ชวนหลานไปนั่งชิงช้า แต่ตอนนี้หลานวิ่งไล่
Oh, Charlie's outside again.
แมวอีกรอบ
<laughs> Oh, no.
Yeah, he pretend to run away, but
Oh, he likes it.
yeah, he like to play with Gavin.
You know?
<laughs>
Hello. Hello.
ดู ดูอีความเยอะของอีแมว <laughs> อีแมวน้อยแมวอีแมวชาลี ย่าก็เขาไม่ดี วิ่งกับมันไม่ได้ พอมีกวินมาก็เหมือนมีแมวเพิ่มอีกตัวนะคะทุกคน
Charlie, come in, Charlie.
ที่นี่เขามีแมวสองตัว ตัวที่สามคือตัวนี้ นี่ตัวนี้ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว <laughs> นอน โอ้ยทำเป็นจะเข้าบ้าน จริงๆก็ไม่อยากเข้า <laughs> เอา ดูดู โอ้ยแค่นี้ก็มีความสุข วิ่งไล่แมว <laughs> วิ่งไล่แมว วิ่งรอบบ้านอยู่อย่างนี้แหละค่ะทุกคน กิจกรรม กิจกรรมของเด็กที่นี่ <laughs> เออ
Like Charlie.
yeah
Oh, good boy.
ไปไหนแล้ว ชาลีไปไหนแล้วนู่นนู่นนู่นวิ่งตามตั้งมานู่น
Cat go too tired to sleep. Huh, Charlie, you're gonna sleep later. <laughs>
<laughs> ชาลี try to escape Gavin. Oh no. He tried to open the door.
Yeah, I know he must go in. He's getting tired.
<laughs> Oh no. เจอกันแล้ว เอา ทำเป็นอยากเข้าบ้าน แต่เปิดให้เข้าจริงๆก็ไม่เข้านะไอแมวตัว เนี้ย
You see the bird go up by your head?
<laughs>
I got bird.
นี้กวิน มาทางนี้
Come right here. You want a good picture? Come here.
อ้าวย่าก็บอกให้มาถ่าย รูป
Look at the birdhouse up there.
Which one? ฮะ
There's swallows calls them.
Where?
There's a bird in the bed, right?
Oh!
Yeah.
Oh, it's so lovely.
I don't know if it's a mommy or daddy, but they got babies in there.
Ah. Ah. Oh, it's so cute.
Every year, yep. There's another one that's flying there behind there.
It's so cute. เนี่ยนี่ย่าเขาบอกว่ามาดูนี่มาดูนี่
Them there, if they're too close to your nest there, they'll attack you.
อ่า
They attack cats.
นี่เห็นไหมคะ นี่มันคือนก
It's beautiful.
อ่าฮะ เขาทำบ้านนกไว้ แล้วทีนี้นกมันก็มา นกมันก็มาทำรังอยู่ในนั้น
There's always another one year.
They come here นะ come here
Every year.
every year เห รอ
That's one right up there. That's another one.
อ๋อ
Look, that one's coming. This one right here.
อ่าฮะ โอ้
That's another. That's got to be the pair.
อ่า
That's why he's flying around.
อ๋อย่าเขาบอกว่าไอ้ที่บินอยู่ตรงนั้นน่าจะเป็นคู่ของอีตัวนี้
Yeah, he doesn't want us near the
เขาบอกว่ามันมาทุกปีอ๋อ
cage. Yeah, and I think there's some in the other cage in back because last year they had babies in this one,
อ่าฮะ เออ โอ้
and 3 years ago there was in the blue one in back.
อ๋อเขาบอกว่าแต่ละปีแต่ละปีมันก็จะมีนกแบบวนเวียนมาอยู่ไอ้บ้านนกที่เขาทำไว้
Come on, Charlie, if you want to go in.
เขาก็อธิบายให้ฟังว่า ปีนั้นนกสีนั้นสีนี้มาแล้วก็มีไข่มีลูกอะไรอย่างนี้ด้วย ดูส่วนกวินส่วนกวิน
He's too tired.
<laughs>
Yeah, he is. He's gonna go into
ฮะ โอ้ยวุ่นวายวุ่นวาย
too tired.
พอแล้วลูก อืมอืมอืมย่าก็ห่วงแมวตัวเอง <laughs> กลัวกลัวแมวตัวเองเหนื่อย <laughs> บอกให้หลานหยุดวิ่ง เออ จะได้ไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย เมื่อกี้ มองเห็นดอก ไอ้นี่ ดอกอะไรนะ ที่เราเคยลงคลิปอ่ะ จะมีกลิ่นหอม เออ ดอกไลแลก เออ เราว่าเออ บ้านเราก็มีดอกไลแลก ย่าเขาก็เลยบอกว่า เขาจะชอบตัดไปใส่แจกัน แต่ว่าปีนี้เขายังไม่ได้ตัด เราก็เลยบอกว่า เออ ถ้างั้นเรามาตัดกันไหม นี่ ย่าเขาก็เลยจะไปเอาแจกัน เอ้ยไปเอากรรไกรมา แล้วก็จะมาตัดดอกไลแลก ไปปักแจกันในบ้าน กลิ่นมันหอมมากเลยนะคะทุกคน เนี่ยขนาดอยู่ตรงนี้ยังได้กลิ่นหอมมาก ดอกไลแลก แต่ว่ามันเริ่มจะไอ้นี่แล้วนะ มันเริ่มจะเฉาแล้ว ดอกไลแลกที่อยู่หน้าบ้าน กลิ่นหอมหอม มันมีหลายสีด้วยนะ มีสีชมพู สีม่วง ม่วงเข้ม ม่วงอ่อน ดูดิ ตอนที่ว่ามันสดๆอยู่ก็ลืมนึกถึง ตอนนี้มันเริ่มจะเฉาแล้ว เริ่มจะโรยแล้วนะคะทุกคน ดูดิ แต่ว่ากลิ่นนี่ยังหอมเหมือนเดิม ต้นนี้เราจะเห็นทั่วไป เขาจะปลูกไว้ตามสวนหอมหอม ย่ากำลังไปเอากรรไกรมาตัด <laughs> กวิน <laughs> ปู่จะเก็บรถเข้าอู่ <laughs> รีบวิ่งมา รีบวิ่งมาซ้อนท้าย <laughs>
Yeah, there's bits in them. That's why I put them here.
นี่ ย่าเขาตัดมาแล้วนะทุกคน ในขณะที่เรากำลัง ในขณะ ที่เรา
It's the same with those. The flowers are supposed to grow right there at the end of the porch here.
อ่าฮะ
They're big, round. They're like this.
ว้าว
This big, but they're round.
I want to see
You'll see them when they come out.
อุ้ยหอ มมากเลย
But now he broke them all last year.
ในขณะที่เราไปวิ่งไล่
They're not coming all out.
ลูกย่าเขาก็ไปตัดมาแล้วนะคะทุกคน นี่เอามาไว้ที่แจกันหน้าบ้านน้อยๆดอกไรแหละ
This is the flower that makes.
นี่ฝรั่งเขาจะชอบ นี่นะจัดดอกไม้เป็นรูปทรง ธรรมชาติ
This is the flower that makes, but it's big, round, and white.
อ๋อ it's a
I don't know how you call that.
I
It's round and
yeah, I know the name.
it's white.
I know the name.
But I can have it as a different color when you put
Yeah. This, yeah.
color, when you put in the frost there,
I know.
you can put some there and it'll change the color.
The name is it grow in Thailand too?
I don't know. What? Okay.
Yeah.
Well, I had a big, big bush there, but
อ่าฮะ
I broke it last
เออย่าเขาบอกว่าเนี่ยดอกอันเนี้ยดอกอะไรนะเดี๋ยวทำไมเราลืมนี่เขาบอกเขามีต้นหนึ่งอยู่ตรงนั้นแต่นี่มันเหี่ยวแล้ว มันแห้งแล้วเขาบอกเออทำไมเราลืม
I got that weeds all over the same thing in the corner down there.
แล้วก็หนึ่งในสิ่งที่กิจกรรมชอบกิจกรรม <laughs> หนึ่งในกิจกรรมที่กวินชอบทำนะคะ ก็คือมาที่โรงรถของปู่ นี่ปู่เขาเป็นช่างยนต์นะทุกคน เขาก็จะมีรถอะไรของเขาจุกจิกจุกจิกเยอะ รถตัดหญ้ารถอะไรของเขาเนี่ยแล้วเขาก็ประกอบมอไซค์ด้วย ประกอบมอเตอร์ไซค์ซ่อมรถยนต์ ก็เหมือนคล้ายๆ แบบเป็นสารพัดช่างด้านเครื่องยนต์ อันนี้ก็กวินก็เลยชอบเลย กวินชอบไหมครับ ชอบไหมหืมชอบครับวันวันกวินก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน กิจกรรมของกวินก็ประมาณนี้ตื่นมาเล่น อ๋อ นี่ทำไมมืด
Stop.
ฮะ
It's stop forever.
ไม่ stop มันก็นั่นสิลูกเพราะว่าไม่ได้สตาร์ทเครื่อง ไม่ได้สตาร์ทเครื่อง ถ้าเครื่องติดอยู่กวินก็เล่นไม่ได้เดี๋ยวอันตราย
Not my star.
ไม่ได้
It's not dry anymore.
มันสตาร์ทไม่ได้ลูก มันไม่มีกุญแจ มันไม่มีกุญแจลูก นี่แหละค่ะ วันหนึ่งของกวิน เวลาที่ถ่ายคลิปตอนนี้คือ4 โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ต้องไปทำกับข้าวแล้ว วันนี้ย่าบอกว่า จะทำ สเต็กให้กินแน่เดี๋ยวเราจะไปเป็นลูกมือ แต่จริงๆอะเขาไม่ค่อยอยากให้เราช่วยหรอกเขาบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อารมณ์ประมาณว่า เป็นแม่ครัวน่ะเขาชอบโซโล่เขาชอบทำคนเดียว เราก็จะรอล้างจานอย่างเดียว <laughs> หน้าที่หลักนะคะ คือล้างจาน แต่บางทีก็ไม่ต้องล้างนะทุกคน คือย่าเขาก็จะเหมาทั้งทำกับข้าวทั้ง ล้าง แต่เราก็ช่วยเขานะ นี่แหละ นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตของเราที่แคนาดากับครอบครัวสามี เฮ้ย อันนี้ดอกอะไร ทำไมน่ารักแท้ เออ นี่ถ่ายไว้ก่อน ถ่ายไว้ก่อน อุ้ย เดี๋ยวถ้ามันออกดอกบานเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะ ว่าดอกนี้ คือดอกอะไร เอ้ย น่ารักจัง อันนี้อาหารนกย่าเขา เตรียมไว้ให้มัน สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้อง ขอลากันไปก่อน เดี๋ยว คราวหน้าเราจะมีกิจกรรมอะไร มาให้ทุกคนดู อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ กด สั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของครอบครัว ผู้สาวนักข่าวกับ ผู้บ่าวไอที in Canada นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ นั่นย่า
Just spray the house, okay?
ย่าเป็นคนเอามาให้เองนะ
Just the house. No, no, nobody.
อีฉันเตือนแล้วอีฉัน
Just the house and
เตือนแล้ว
go spray grandma's flowers in front of the house.
นะ นี่เมื่อกี้ย่าถือมาบอกว่าอย่าเอาไปให้ หลานเห็น
You have to do this.
เดี๋ยวกวินจะ
Yep. You gotta pump it up,
ยิงแล้ว ก็
then you do it.
น้ำมันจะเลอะ
Go give water to the plant.
นี่ แล้วย่าก็บอ กว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะให้เล่นหลังจะให้เล่น
But you put it up this way.
นอก บ้าน
It's gotta be up.
แล้วย่าก็บอกว่าให้หลาน
It's fine.
อะ
Just, you gotta put it down.
ไปฉีดใส่ต้นไม้ ดูหลานจะฟังไหม
You're not holding it.
อีฉัน เตือนแล้วนะคะ
You were holding like that, that's no good.
นั่นพ่อมาแล้ว
You gotta hold it
อีฉันเตือนแล้วนะคะ
like this.
ว่าบ้านยูจะเลอะ
Down.
ยูก็จะเปียก
To spray.
นางก็บอกว่านางเอา
Yeah.
อยู่
Go spray the flowers.
นะคะ ทุกคน
Yeah.
ไปแล้วจริงๆละ
Spray the flowers. Those are flowers.
ไปลุ้นกับย่าหลานสองคนนี้ก่อน
Yep. Spray them.
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
Okay. Spray the flowers.
นี่นี่
There you go.
โอ้
Pump it in again.
มีความอยากให้หลานรดน้ำต้นไม้
Here comes the flowers. Oh, Daddy. Oh, what you doing here, Daddy? <laughs>
Daddy, watch out, the water.
No. Yeah.
กวินบอก daddy ระวังนะ ระวังน้ำ
Hard that way, huh?
สักพักหนึ่งเถอะกวินมันจะฉีดหญ้า
Okay. Wahoo! Flowers gonna get water. Flowers gonna get water. Okay, these two. These flowers right here too. Spray it. It's heavy for you, huh?
ดูดูดู ย่าเอาปืนฉีดน้ำมาให้เล่น กวินก็ฉีดใจเลยอย่ามาฉีดใส่แม่ อย่านะ อย่านะ ฉีดใส่ต้นไม้ อย่ามาฉีดใส่แม่ กวิน แม่บอกว่าไม่ให้ฉีดใส่แม่ อ้ายกวิน Hey stop
Grandma's not gonna put more water in there.
no ดูย่ากับหลาน แข่งกันรดน้ำต้นไม้ เฮ้ย
Just the flowers.
ดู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  ดูความเอาใจกันสอง ย่าหลาน
Oh, you don't want the meat? Just
พยายามให้หลานกินส
okay, we won't give you the meat, we'll give you just the noodles.
ปาเกตตี้ พยายามให้หลานกินสปาเกตตี้ หลานก็
Good?
อยู่เมืองไทยกินเอง มาอยู่แคนาดามือไม้อ่อน กินเองไม่ได้
Ravioli. Mm-mm.
ดูย่าเขาป้อน หมั่นไส้
You don't want the meat? You push the meat away.
ย่าพยายามป้อนไอ้
Just give you the ravioli.
มิกบอล
Yeah, meatballs.
หลานไม่กิน หลานไม่กินก็เคี่ยออก
That's pretty good, huh?
พยายามป้อนหลานสุดฤทธิ์
I knew you'd like that.
อุ้ย
Big boy. Oh. This is Canadian food, huh? Why, now you're in Canada. Canada. You're going to be a Canadian.
<laughs>
Here, I'm going to get.
You want more? You want more?
I got still some in the store.
ดู อยู่ไทยกินเอง
Mm-hmm. My God. That's a pretty good.
In Thailand he eat by himself.
Yeah, I know.
Oh.
I just wanted him to start eating it, so.
Okay, thank you. ดู อ้าว
See to him.
อ้าวอ้าว อ้าว no no no.
Oh, don't throw it on your clothes. You see, you're going to stain your clothes.
You full? You full?
Enough? You got enough?
He want more, but I think he should beef or something. Eat more. Yeah, he can. He want to eat more. <gasps>